ฉากนี้ขอนำพาทุกท่านพบและสัมผัสรับบทบาทการแสดงด้านหน้าเวที จากดาวตลกประจำทีมงานอีกดวงหนึ่งครับ พบและสัมผัสปรบมือต้อนรับกับดาวตลก เงียบหน่อยมาเลยจ้า มาแล้วนะครับสำหรับดาวตลกประจำทีมงาน เรื่องราวจะมีความเป็นมาอย่างไร ต้องติดตามชมครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก จบสิ้นลงไปครับสำหรับการแสดงด้านหน้าเวที
ยัง ไอ้หาเอานี่กูเพิ่งจะออกมามึงจะหายจบเลยนี่ สวัสดีเด้อพี่น้องศรีพัฒนา ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยมาอีกแยะ มาก็นึกว่าจะเล่นบอลใหม่พี่น้องมาปะกับบอลเก่านี่เร็ว ปะบอลเก่าก็ไปดูแนวบอลขี่เดี๋ยวทีนี้ มันยังอยู่คือเก่าไหม ที่ไหนได้พี่น้องเอ้ยเหลือแต่ไม้ขี่หมาคาบไปแดกหมดละ เป็นตะเวทนาขอบคุณเจ้าภาพที่เอาหมูฉันมาทรมานอีกครั้ง โอ้ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ทำไมวันนี้รางวัลดีแต่หัววันแต่ โอ้ขอบคุณเด้อพี่เด้อจะอายุวันหน่วยสุขอยพะรวย ขอให้พี่แข็งใหญ่ยาวเด้อ แข็งสุขภาพแข็งแรงใหญ่การงานใหญ่โตยาวอายุยืนยาวเด้อพี่เด้อจะโอ้เพราะวันนี้เพราะโอ้ตั้งแต่ได้เงินหมื่นมาคือเมารุนแรงเถอะ ฮะ ขอเพลงนี้ เพลงเล่โอ้จ่ายเดี๋ยวจัดให้นึกว่าจะมาขอธรณี โอ้ตกใจหมดเห็นหน้าอย่างนี้นึกว่าจะมาขอธรณีฉันนี่นะ โอ้ แฟนคลับฉันออกมาประเดิมก็มีแต่แนวนี้แหละเนาะนี่นะ จ้าโอ้หวัดดีหวัดดีจ้า โอ้โห มาจากไหนกันเนี่ย ขามสแกะสแกะนี้ ลุกมาทัว เอาให้กับพ่อกระเทินหน่อย นะโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้า อกหักเสมอรึม ฮะ อกหักเสมอรึม อ๋อจ้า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 ไปรักใครคือเขาโดนเขาทิมแต่หัวว่า ขอบคุณเดินนางเด้อจ้า เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากมีเพศสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ขอบคุณเดินนางเด้อขอบคุณค่ะ จากคือวันนี้เชิงฝนจิตกพี่น้อง ร่องมรสุมใหญ่จนตรงนี้ น่ารักเนาะเนี่ยเนาะ จะไม่หมาน่ะน่ารักเนาะน่ะ หมาโอ้หมางามจน จะอย่าไปเอาชนนมหลายหมาน่ะ จะหมามันกินนมคนไม่เป็นดอก ถ้าอยากให้ นมโดนกินกันนี่อีเก๋นี่เร็ว <laughs> วันนี้แม่เดินนี่กูมาจากไหนนี่แม่นี่ ผลตลกหมดเลยนี่นะ จริงนะ แล้วผลมาจากผลตลกหมดทำไมคนอื่นไม่คุยแกอยู่คนเดียวนี่นะ จากขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณเจ้าภาพหลายๆครับขอบคุณเจ้าภาพกระเป๋าอร่อยอร่อยกับเขา ลาบก็อร่อยอร่อย พัดแตงอร่อยอร่อย แต่เชิงเหมือนพัดแตงนี่แม่ครัวเชิงที่เมา ใส่แต่แตงหมูไม่ใส่ ไม่รู้แตง3 ถุงใส่หมูพอกิโลหนึ่งไหม ฉันเสียดายไฟประดับนี่ถ้าเอาค่าไฟประดับซื้อหมูใส่พัดแตงที่จะได้หลาย โอ้ ไม่ใช่ดอกอันที่จริงก็ใส่มาหลายดอกแต่ฉันมาทีหลังตักไม่ทันเขา ไอ้ซุ่มมาก่อนมันเอาแต่ตนไปเมื่อเด็ดทีนี้ เองก็ร้อยกินแต่แตงพวกทั้งนั้นอะไรอีกแหละพ่อ จ้าไม่ลืมดอกฉันไม่ลืมดอกโกแต่แกนะที่ลืมชีวิตเจ้าของนั่น เดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องจับดอกเป็นตะเวทนาเนาะกูเนาะแฟนคลับแต่ละคนจากคนอื่นก็ติดโควิดตายหมดเพราะไปอยู่ไหนไม่ติดกับเขา มือนี่ไปตัดอ้อยมานี่คือสากใช่เหรอ หรือไปกินข้าวเหนียวลืมล้างมือ อ๋อ โอ้เป็นตะเวทนาคุณน้องไป มาเจออะไรแต่แนวนี้ถูกไหมแม่538บอกมืดเลยแม่ถูกนี้ถูกเท่าไร ถูก100กี่หายเท่าไร ที่จริงพันฉันบอกหวยโนนเพชรกับบุญลำถูกมาก538ใช่ไหมล่ะได้เท่าไร ได้ไหม ได้70,000อ้าววันนี้กู7,000แล้ววะ จ้าโอ้ขอบคุณแม่แม่กระถึกนี้ได้เท่าไรแม่ ได้50งวดนี้ก็ได้อยู่เดี๋ยวค่อยบอกดึกๆบอกตอนนี้แกก็กลับมืดแล้ววะ ถูก50 50 200สูสีไว้เฮ้ย อันนี้100เนาะ อันไม่ต้อยฝากมาไม่ต้อยถูกไหมเราไม่ต้อยถูกเท่าไร ผลจุลกถูกทุกคน และไม่มีใครรู้ว่าเฮ้อ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่ตู้เด้อขอบคุณครับขอบคุณแม่ปู่ครับโอ้แม่ตา กูก็ไปแม่ตู้อยู่ จะโอ้โอ้แม่อย่าแม่ยาวหลายเดี๋ยวมันจะเหยียบ
บอยลงเอิ้นขวัญ
อะ เอิ้นขวัญ ขอแต่เพลงฉันร้องไม่ได้ จ้าเดี๋ยวจัดให้ขอบคุณเด้อแม่เด้อจ้าขอบคุณครับ นะได้แล้ว จะข้าวเด้อ แม่นไม่แม่นก็อยู่ที่คนยิง แม่ถ้าแม่ไม่เข้าก็ตะปูสี่นะตกนะซะ โอ้จ้าจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะแม่เด้อจ้าขอบคุณครับ จ้า ขอบคุณนะแม่เด้อขอบคุณครับขอบคุณ สวัสดีทีมงานจากแม่ระนองเด้อเคยดูลิเกไหมแม่ คนระนองเคยดูลิเกไหม ไม่เคยเนาะจ้าไม่เคยนี่แหละเวลาเขาดูลิเกเขาก็ชี้ให้รางวัลกันอย่างนี้แหละ นี่วิธีการดูลิเกเขาจะไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆคือหนังตะลุงนี่มันไม่คือดอกมันหนัง ลิเกมันก็ต้องมีอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่บ้านแต่ระนองไม่เคยเห็นไหมเราแล้วก็ไปเดินหลังเวทีไปดูว่าโอ้ลิเกเป็นยังไงไปปะลิเกแก่ผ้าพี่น้องตกใจวิ่งอย่างไวเลยนี่ ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับโอ้นี่ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนไปดูคณะไหนมานอนแต่หัววันแท้ ฮะ อ๋อเก็บข่าวคืนอู้ขอบคุณนะแม่เด้อมาแต่ระนองมาแต่ใต้นี่คนใต้ไหม คนใต้ อยู่ระนองนี่ ตายแล้วทำไมมาถึงเมืองนครราชสีมาเนี่ย ฮะ พี่น้องก็เสียอา อ๋อคนใต้เสียอากับคนใต้ แม่ก็คนใต้ เหลือนี่นะไก่จะตายแล้วนี่นะ เป็นมะเร็งใกล้จะตายแล้ว ขอบคุณนะขอบคุณพี่น้องชาวใต้นะมาให้รางวัลอะไรเกขมิ้นนะบรีรัม กูพูดอะไรวะดิ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณกับข้าวอร่อยอร่อยพี่น้องลาบโอ้วันนี้พี่น้องไม่เคยกินลาบกันไหนอร่อยคือปุ่น งานกันนี่ จริงๆเลยคือลาบกับบ้านฉันนี่ใครไม่อยาก โดนยุงกัดคือฉันเนี่ยกลับไปถึงบ้านพี่น้องซื้อเนื้อหมูไป กะจะไปลาบกินเสร็จปุ๊บเผอิญเมียได้ทรายอาบีด มันเอาไปไว้ในตู้กับข้าวอีหานั่น เองก็จะลาบหาข้าวครัวไม่เจอเลยทีนี้ ก็เห็นใส่อาเบดก็เนาะเมาก็นึกว่าแต่ข้าวครัวก็จับข้าวครัวใส่ลาบ นี่กินลาบเมื่อไป3 ปียังไม่มียุงกัดจักตัวนึง โอ้อัศจรรย์ใจเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ก็นี่มาเจอลาบกันนี่ก็คือจิบใส่อาเบดละวะนี่ ที่นี่ก็อนุโมทนาบุญกับทางด้านพ่อนาคดาเด้อ จะไปอยู่วัดไหนก็ให้เจริญรุ่งเรืองไม่คือกับวัดบ้านฉันหรอกพี่น้องวัดบ้านฉันเป็นวัดเล็กๆก็มีพระอยู่5 องค์แม่ชีองค์หนึ่งแต่ก็ทำบุญกันไปซะที่นี่วันนั้นก็เข้าไปทำบุญกับวัดกับบ้าน แม่ชีมาบุญกับฉัน เงียบหน่อยเอ้ยชีเชิงจะอยู่ได้ไม่นานหรอกเอาทำไมจะอยู่ไม่นานแม่ชี จักกับพระองค์ไหนขึ้นหาชีทุกคืนทุกคืน ไอ้ฉันก็เลยว่าแม่ชี แม่ชีอยากรู้ไหมว่าพระองค์ไหนขึ้นหาน่ะเวลาพระขึ้นหาแม่ชีเอาปากกาขีดหัวโลนเลย พอแต่อย่างนั้นนะ4 ทุ่มพระขึ้นหาจริงๆแม่ชีก็จำคำฉันได้ก็ขีดหัวโลนขีดหนึ่ง6 ทุ่มขึ้นอีก แม่ชีก็ขีดอีกขีดหนึ่ง ตี 2ขึ้นอีกแม่ชีก็ขีดอีกขีดหนึ่ง ตกตอนเช้านั่งฉันพระ5 องค์ พระลูกวัด4 องค์มีองค์ละขีด เจ้าอาวาสองค์เดียว5 ขีดนะ <laughs> แต่เจ้าอาวาสองค์นั้นซึกแล้วพี่น้องซึกมาเล่นลิเกอยู่คณะกล้วยหอม ไม่ใช่ใครหรอกฉันนี่แล้ว โอ้ก็เลยมาเล่นลิเกนะคืนหาชีดุโพด ตอกแต่ชีจนเป็นมะเร็งหมดเลย ก็ขอบคุณอ่ะวันนี้งานบวชก็ไม่มีอะไรจะมอบให้ทางด้านพ่อนาคขอบคุณเจ้าภาพเนาะก็ วันนี้ได้บวชทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับอ่ะพี่ซักเอ้ยเลยให้กับทางด้านเจ้าภาพก่อน เดี๋ยวเพลงที่เจ้าภาพขอมาเดี๋ยวจัดให้เด้อพี่น้องเด้อเสียอาเด้ออย่าลืมฉันเด้อ กราบขอบคุณรางวัลน้ำใจจากทุกสถานที่นะครับกราบขอบคุณพี่น้องดาเด้อวันนี้มากันหลายหลาย เมื่องานสนุกอยู่คนเดียวเนาะ อ๋อขอบคุณคือจับดุกว่าเขาเถอะ โอ้แม่จ้าแม่แม่ โอ้ แม่จ้า มอบพิเศษให้กับท่านกำนันนะครับซึ่งเป็นบรรดา คิดนักขึ้นมาน้ำตา ไหลรินรวงแม่คงอยู่คงยับยั้ง ทุกทั้งปวงคงหายห่วงหัวใจ ไม่ห นไม้แม่เลี้ยงลูกกี่คน ก็เลี้ยงได้ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ตอบแทนบ้าง ไปมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทางเป็นแบบอยากกันมาน่าแปลกใจ ขอบคุณทีมงานแม่จากขามสเกเสงอำเภอคงด้วยเด้อจากหลายพื้นที่ก็กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม จากโนนสูงก็มาหลายเนาะ แม่อดอยากปากแข็งจนซีดเสียว กินแต่เปรี้ยวข้าวหวานทานน่ะไม่ได้ แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ ตั้ง9 เดือนมันสายเปล สายใจ มันสายเลือดแม่ยอมเชื่อได้ลูกได้ ไม่ฟันเฟือนหยดน้ำนมหยาดน้ำตาแม่ย้ำเตือนขอบคุณครับแม่เสมือนแม่พระ ผู้อารีขอบคุณเสียนะครับ มาเติบโตทอลูกมาเริ่มแม่บางคนแย่ตีดา หน้าบาดสี แม่ของฉันแม่ทันนะจะชั่วดีก็ยังมีชื่อว่าแม่ แน่นิรันดร์นะว่าจะรู้ว่าแม่ รักพระจากจิตเนอจะได้คิดเมื่อมีลูก ผูกรักมันเรารักลูกอย่างไร แม่เหมือนกัน กงกรรมนั้นกงเกวียน เวียนหมุนไป พระคุณแม่ ลำฟ้า มหาสมุทรบริสุทธิ์เกินกว่าคำปราศัย แม่อุทิศร่างกายขายหัวใจ ให้ลูกนี้ได้ไว้ ตรีสังเวยลูกก็กราบขอบ พระคุณคุณแม่แล้วร่มโพแก้วโพทอง ของลูกเอ๋ยอันกุศลผลบุญ ที่คุณเคยขอชดเชยให้แม่ทัน กตัญญู เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจหน่อยครับผม เดี๋ยวนะ โอ้พบกับมือโซคนงาม นางสาวโอ้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้เสียอาแกบอกว่า ร้องเพลงนี้แต่ขอสองรอบเด้อบัดนะ เดี๋ยวจัดกันตรึมขั้นแล้วก็เอาอีกรอบหนึ่งเนาะ